อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาคนที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เรื่องของคนปลอมอย่างฉันใช้คำแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา อยู่แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพียงเท่านั้น ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เรื่องของคนปลอมอย่างฉันใช้แต่เพลงเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา อยู่แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้ อีกรอบนะครับ ของคนอย่างฉันใช้คำแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไป แม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นเพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ ของจริง ขอบคุณครับขอบคุณครับ แนะนำตัวอีกรอบนึงนะฮะสวัสดีครับผม Kacha ครับ อยากจะบอกว่ามางานวันนี้ตอนแรกนะฮะเตรียมเสื้อผ้าไม่ถูกเลยทีเดียวเขาบอกให้ใส่สีขาวแดงทำยังไงดีว่าแล้วก็ไปดูงานก่อนแล้วผมหันไปเจอพี่คนนั้นพอดี พี่ครับพี่ฮะ ผมแต่งตัวมาเพื่อพี่เลยนะเนี่ย ถ่ายรูปถ่ายแน่เดี๋ยวไว้เราขอร้องเพลงให้ทุกๆคนได้ฟังกันก่อน เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะฮะมีชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบเป็นซิงเกิล ของผมเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งซิงเกิลออกมาแล้วตะกี้เป็นเพลงช้าตอนนี้เรามาฟังเพลงเร็วกันบ้างผมไม่แน่ใจว่าผมต้องยืนอยู่บนเวทีนี้อย่างเดียวหรือผมสามารถก้าวลงมาได้ เพลงต่อไปเดี๋ยวผมจะเดินลงไปเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันกับซิงเกิลใหม่ของผมนะที่ชื่อเพลงว่า ปลายเสาครับฟังพร้อมๆกันนะ